ทุกความผิดพลาดเป็นกรณีศึกษา พีรนาถมีความมุ่งมาดปรารถนาที่ไม่ต้องการจะเป็นเพียงมนุษย์เงินเดือน เพราะถ้าได้ได้แค่เงินเดือนก็จะไม่สามารถสร้างตัวเองได้ เนื่องด้วยในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พีรนาถมีเหตุให้ต้องออกจากงานประจำ จึงกลายมาเป็นนักลงทุนเต็มตัว แต่ดูเหมือนว่าเป็นจังหวะที่ไม่ค่อยสดใสนัก ในช่วงนั้นตลาดหุ้นไทยแทบจะไม่ไปไหน เรียกว่าไซด์เวย์ พีรนาถเลยใช้เวลาศึกษาข้อมูลของบริษัทต่างๆอย่างจริงจัง นับเป็นช่วงของการแสวงหาหุ้น แสวงหาบริษัทดีๆ และเรียนรู้ว่าบริษัทไหนที่เข้าไปลงทุนแล้วผลลัพธ์เป็นอย่างไร พีรนาถศึกษาเรียนรู้และแสวงหาหุ้นจนตกผลึกเกี่ยวกับการลงทุน และเริ่มไม่กลัวหรือหวั่นไหวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นง่ายๆ เพราะถ้าเป็นอดีตเมื่อตลาดหุ้นปรับตัวลดลงก็จะกลัวและขายหุ้นออกทันที เมื่อตกผลึกก็จะเข้าใจว่าถ้าถือหุ้นธุรกิจที่ดีมีอนาคต เมื่อสถานการณ์เลวร้ายผ่านไปได้ทุกอย่างจะกลับมาดีเหมือนเดิม อย่างไรก็ตาม บางครั้งความมั่นใจจนเกินไปอาจเป็นดาบสองคม และนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด กรณีที่หนึ่ง ช่วงวิกฤตซับไพรม์ พีรนาถแทบไม่ได้ปรับพอร์ตลงทุน เพราะมั่นใจกับหุ้นที่เลือกมาแล้วว่าเป็นหุ้นที่ดีมีอนาคต แต่ความไม่หวั่นไหวก็ทำให้เกิดความเสียหายหนักได้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับหุ้น ที เอ็น เอช หรือบมจ.โรงพยาบาลไทยนครินทร์ ซึ่งเป็นหุ้นที่มีมูลค่าสูงสุดในพอร์ตลงทุน คุณพีรนาถ วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จะมีการถอดหุ้น ที เอ็น เอช ออกจาก Marginable List เสียง Marketing ที่ดูพอร์ตหุ้นของพีรนาถพูดผ่านโทรศัพท์ ขณะที่พีรนาถกำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่กับดอกเตอร์นิเวศ และพี่ๆเพื่อนๆกลุ่มนักลงทุน เมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พีรนาถขบคิดถึงวิธีแก้ปัญหานี้ก็เหลืออยู่ไม่กี่ทาง หนึ่ง คือตัดใจขายหุ้นออกเพื่อเคลียร์หนี้มาร์จิ้น หรือหากไม่อยากขายหุ้นออกมาก็จำเป็นต้องหาเงินสดเพื่อมาถอน ที เอ็น เอช ออกจากบัญชีมาร์จิ้น การซื้อหุ้นด้วยบัญชีมาร์จิ้นจะได้รับประโยชน์ก็ต่อเมื่อราคาหุ้นเป็นขาขึ้น แต่เมื่อราคาหุ้นปรับลดลงอาจได้รับความเสียหาย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าซื้อหุ้นแบบปกติโดยมีเงินสด หนึ่งร้อย บาท และนำไปซื้อหุ้นในบัญชีเงินสด ถ้าราคาหุ้นปรับลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และตัดสินใจคัทลอส ก็ขาดทุน ยี่สิบ บาท และเหลือเงินสด แปดสิบ บาท แต่ถ้าซื้อด้วยบัญชีมาร์จิ้น ใช้อัตรามาร์จิ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าจะมีเงินซื้อหุ้นได้ถึง สองร้อย บาท คือเงินสด หนึ่งร้อย บาท บวกเงินจากบัญชีมาร์จิ้น หนึ่งร้อย บาท สมมุติว่าราคาหุ้นปรับตัวลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และตัดสินใจคัทลอส ก็ขาดทุน สี่สิบ บาท จึงเหลือเงิน หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ซึ่งก็ยังมีเงินเพียงพอที่จะไปจ่ายคืนโบรกเกอร์ และยังเหลือเงินสดอีก หกสิบ บาท แต่ปัญหาที่หนักหน่วงคือจะขายหุ้น ที เอ็น เอช ออกไปทั้งหมดได้อย่างไร เนื่องจากพีรนาถถือหุ้น ที เอ็น เอช ในจำนวนเยอะ นอกจากนั้นในภาวะปกติหุ้น ที เอ็น เอช ไม่ได้มีสภาพคล่องสูง แต่ในช่วงเวลาที่พีรนาถเริ่มขายหุ้นออกมา กลับมีคนทยอยรับซื้อตลอดทางอย่างไม่น่าเชื่อ ผมขอเวลา สอง เดือนเพื่อเคลียร์หุ้น ที เอ็น เอช ออกทั้งหมด พีรนาถโทรศัพท์ไปเจรจากับเจ้าหน้าที่โบรกเกอร์ เมื่อเริ่มมีการขายหุ้น เห็นแรงทยอยรับซื้ออย่างต่อเนื่อง ดังนั้นเขาจึงมั่นใจว่าราคาหลังจากที่พีรนาถขายหมดจะปรับขึ้นอย่างแน่นอน เพราะมีผมคนเดียวที่ขายและก็เป็นไปอย่างที่คาด กรณีที่สอง พีรนาถศึกษาข้อมูลหุ้นอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่ง พบว่าค่า พี บี วี Ratio อยู่ในระดับต่ำ ในขณะที่สินทรัพย์มีเยอะมาก เลยมองว่ามีโอกาสเป็นหุ้นที่มีลักษณะ Asset Play ได้ อย่างในกรณีนี้คือ บริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งนี้มีที่ดินริมทะเลหลายร้อยไร่ และยังไม่ถูกปลดล็อกมูลค่า พีรนาถจึงตัดสินใจเข้าลงทุน เพราะมองว่าสินทรัพย์นี้มีการบันทึกมูลค่าที่ยังไม่สะท้อนราคาตลาด และด้วยความเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ จึงคาดหวังว่าบริษัทจะนำสินทรัพย์นี้มาเพิ่มมูลค่าได้ในอนาคต จากนั้นก็ติดตามข้อมูลสม่ำเสมอ และตลอดเวลาที่ถือหุ้น สาม ปี พีรนาถก็เข้าประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปีเป็นประจำ แต่ทุกครั้งที่ได้รับข้อมูลก็ยังไม่มีแผนการดำเนินงานที่มีความคืบหน้าที่ชัดเจน ถ้าไม่คิดจะ unlock สินทรัพย์ที่มีอยู่จะเรียกว่า asset play ได้อย่างไร ผลลัพธ์ตลอด สาม ปีที่ถือหุ้นตัวนี้แทบไม่ได้กำไรเลย จากความผิดพลาดในอดีตเรียนรู้และนำมาใช้ในการหาโอกาสใหม่ๆ โดยพีรนาถนำวิธีการลงทุนแบบ Asset Play ไปลงทุนหุ้นมาโคหรือบมจ. Master Ad ธุรกิจสื่อโฆษณากลางแจ้ง เพราะประเมินและพบว่าจากเงินสดในบริษัทคิดเป็น หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาหุ้น นอกจากนี้ยังมีป้ายโฆษณาอีกมากมาย และเป็นทรัพย์สินที่สามารถสร้างรายได้ได้อย่างสม่ำเสมอ เมื่อรวมกันแล้วทำให้ราคาหุ้นต่ำกว่า Book Value ในระดับที่น่าพอใจ และก็ไม่ทำให้ผิดหวังเมื่อเป็นหุ้นที่สร้างกำไรได้เกิน สิบ เท่า กรณีที่สาม จะว่าไปแล้วก่อนตัดสินใจลงทุน นอกจากจะดูตัวเลขงบการเงิน ปัจจัยพื้นฐาน พีรนาถมักลงสนามด้วยการไปดูธุรกิจนั้นๆด้วยตาตัวเอง เช่น ก่อนลงทุนหุ้นธุรกิจค้าปลีกเสื้อผ้า ก็ขับรถไปดูร้านขายเสื้อผ้า สาขาซีคอนสแควร์ ขณะที่เดินดูก็เห็นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทแห่งนี้ ซึ่งเป็นชาวต่างชาติ ยืนหลบมุมอยู่บริเวณหน้าร้าน จึงเดินเข้าไปทักทาย สวัสดีครับ วันนี้มาเยี่ยมสาขาร้านเหรอครับ แต่ทำไมไม่เข้าไปในร้าน พีรนาถถาม ไม่ได้เข้าไปครับ เพราะเห็นว่าสาขานี้ยอดขายตก เลยมาแอบดูครับ ซี อี โอ ตอบ ทันทีที่พีรนาถได้ฟังคำตอบก็รู้สึกประทับใจกับการเอาใจใส่ดูแลธุรกิจ และจากนั้นก็มีโอกาสสนทนากับ ซี อี โอ คนนี้จากงานประชุมผู้ถือหุ้น และงาน Opportunity Day ทำให้ได้เรียนรู้วิธีการบริหารจัดการ การวางระบบธุรกิจ จึงตัดสินใจซื้อหุ้นด้วยจำนวนเงินลงทุนที่เยอะพอสมควร หลังจากลงทุนไประยะเวลาหนึ่ง และติดตามบริษัทอย่างต่อเนื่อง ก็เห็นว่าบริษัทมีการซื้อรถประจำตำแหน่ง และเช่าคอนโดมิเนียมให้กับ ซี อี โอ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะ ซี อี โอ เป็นชาวต่างชาติ หากแต่ความไม่ปกติก็เกิดขึ้น เมื่อพีรนาถเฝ้าสังเกตเห็นการใช้จ่ายเพื่ออำนวยความสะดวกให้ ซี อี โอ และประธานบริษัท มีค่าใช้จ่ายที่เกินความเหมาะสม ทั้งเรื่องการจัดซื้อรถยนต์ยุโรปรุ่นใหม่ เพื่อเป็นรถประจำตำแหน่งให้ทั้ง ซี อี โอ และประธานบริษัท โดยบันทึกเป็นงบค่าใช้จ่ายของบริษัท ผ่านบรรทัด Financial Lease หรือสัญญาเช่าสินทรัพย์ ที่มีการระบุในงบการเงินของบริษัทจดทะเบียน ทั้งที่ในระดับกำไรที่บริษัททำได้ก็ยังไม่สูงมาก หากเทียบกับบริษัทอื่นๆที่ซื้อรถยุโรปแบบนี้ให้ ซี อี โอ ยอดขายและกำไรของบริษัทเขาสูงกว่าบริษัทนี้มาก รวมไปถึงมีการมีค่าใช้จ่าย การเช่าที่อยู่อาศัยให้กับ ซี อี โอ เพื่อให้ใกล้สำนักงานและ Warehouse แห่งใหม่ที่อยู่ห่างจากตัวเมืองออกไปในราคาค่าเช่าที่สูงกว่าค่าใช้จ่ายเดิมก่อนการย้ายที่ และยังพบว่าค่าเช่าที่อยู่แห่งนี้เป็นการทำจ่ายออกให้บริษัทที่ ซี อี โอ ชาวต่างชาติเป็นผู้ถือหุ้น หลังจากเหตุการณ์นี้ทำให้พีรนาถตัดสินใจขายหุ้นตัวนี้ออกไป เพราะไม่เห็นด้วยกับการใช้จ่ายของบริษัทในลักษณะนี้ บทเรียนครั้งนี้ได้สอนให้พีรนาถรู้ว่า ถึงแม้เราจะประทับใจกับความสามารถของผู้บริหารขนาดไหน แต่องค์ประกอบของการลงทุนในกิจการที่ดีจะเติบโตในระยะยาวได้นั้น การดูเพียงแค่ความสามารถของผู้บริหารอย่างเดียวนั้นคงไม่เพียงพอ กรณีที่สี่ ในบางครั้งเมื่อลงทุนหุ้นไปแล้ว พบว่าการตัดสินใจดำเนินการบางอย่างไม่ยุติธรรมกับนักลงทุน เช่น พีรนาถตัดสินใจซื้อหุ้นธุรกิจขายเทปซีดีแห่งหนึ่ง แต่หลังจากนั้นบริษัทแห่งนี้เสนอขายหุ้นต่อกรรมการและพนักงานในราคาต่ำกว่าราคาตลาด การออก อี เอส โอ พี หรือ Employee Stock Option Plan ถือเป็นวิธีหนึ่งในการสร้างแรงจูงใจให้พนักงานตั้งใจทำงานให้ถึงเป้าหมาย โดยปกติบริษัทมักจะตั้งราคาใช้สิทธิ์ให้สูงกว่าราคาในกระดานณวันที่ออก เพื่อเป็นการแสดงถึงความมั่นใจในการดำเนินกิจการในอนาคตว่าราคาหุ้นจะสามารถปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นกว่าราคาใช้สิทธิ์ของพนักงานในปัจจุบันได้ บริษัทที่เลือกออก อี เอส โอ พี ในราคาต่ำกว่าราคาตลาด หรือราคาพาร์นั้น ถือว่าไม่แฟร์กับนักลงทุน พีรนาถกล่าว เพราะส่วนใหญ่เนื่องจากดำเนินธุรกิจมาอย่างยาวนาน จึงมีผลการดำเนินงานเป็นบวกหรือมีกำไรสะสม แต่ราคาพาร์คือราคาหุ้นเริ่มต้นณวันก่อตั้งบริษัท เปรียบเสมือนทุนจดทะเบียนเริ่มแรกของผู้ก่อตั้ง ดังนั้นถ้าออก อี เอส โอ พี ในราคาพาร์ เป็นการเอาเปรียบผู้ถือหุ้นโดยปริยาย เพราะการออก อี เอส โอ พี เปรียบเสมือนการเพิ่มทุนของบริษัทในทางอ้อม เช่น บริษัท X มีทุนจดทะเบียน หนึ่งร้อย ล้านบาท แบ่งเป็นจำนวนหุ้น หนึ่งร้อย ล้านหุ้น ราคาพาร์ หนึ่ง บาทต่อหุ้น หลังจากนั้นบริษัทก็ดำเนินธุรกิจต่อมาเรื่อยๆ และมีผลการดำเนินงานเติบโต โดยปีแรกมีกำไรสุทธิ สิบ ล้านบาท และปีที่ สิบ มีกำไรสุทธิ สองร้อย ล้านบาท ถ้าวัดมูลค่ากิจการด้วย พี อี Ratio จะทำให้กิจการ X มี พี อี Ratio ยี่สิบ เท่า มูลค่ากิจการโดยรวม สี่พัน ล้านบาท โดยมีราคา สี่สิบ บาทต่อหุ้น ดังนั้นถ้าออก อี เอส โอ พี ที่ราคาพาร์ หนึ่ง บาท หรือราคาต่ำกว่าตลาด ก็จะไม่สมเหตุสมผลกับมูลค่าปัจจุบันของกิจการ พีรนาถเข้าประชุมผู้ถือหุ้นสามัญประจำปีของบริษัท จึงสอบถามกับผู้บริหารเกี่ยวกับการออก อี เอส โอ พี ในราคาต่ำกว่าตลาด และหลังจากถกประเด็นนี้ในห้องประชุม ผู้บริหารก็ตัดสินใจยกเลิกการออก อี เอส โอ พี ในราคาต่ำกว่าตลาด ทำให้พีรนาถและผู้ถือหุ้นรายอื่นๆ พึงพอใจกับการตัดสินใจของผู้บริหารที่รับฟังผู้ถือหุ้น ทำให้เขาตัดสินใจซื้อหุ้นเพิ่ม ด้วยเหตุผลประทับใจกับแนวคิดของผู้บริหารล้วนๆ ทั้งที่ผลการดำเนินงานก็ไม่ได้เติบโตอย่างโดดเด่น บทเรียนของพีรนาถในเรื่องนี้คือ การยึดติดกับตัวหุ้น เพราะให้น้ำหนักต่อเรื่องความสัมพันธ์กับผู้บริหารที่เรารู้สึกไว้วางใจ และรับฟังความคิดเห็นของเรามากเกินไป